ว่ากว่า 80-90% ของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวพันกับ HPV หรือ Human Papilloma Virus
Vagi สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ
ต่อเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับ เรามาทราบกันดีกว่าว่าสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกคืออะไร สมัยก่อนตอนหมอเป็นนักเรียนแพทย์นะครับ ก็มีปัจจัยสาเหตุเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เรียนกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพส่วนตัวของสตรีเอง การมีเพศสัมพันธ์เปลี่ยนคู่นอนหลาย ๆ คู่ การสูบบุหรี่ นะครับ การดูแลสุขภาพไม่ดี รวมทั้งไวรัสหูดหงอนไก่ด้วย หรือที่เรารู้จักกันในแง่ HPV นะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากมีระบบ screening test คือมีการกรองคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ย เราพบว่ากว่า 80-90% ของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวพันกับ HPV หรือ Human Papilloma Virus เจ้า Human Papilloma Virus หรือหูดหงอนไก่เนี่ยมักจะติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์นะครับ แน่นอนครับก็เรื่องของคู่นอนเรานะครับ ดังนั้นการตรวจคัดกรองมะเร็ง หรือการตรวจไวรัส HPV เนี่ยจะต้องตรวจในทั้งคู่รักไม่ว่าจะเป็นคู่ชายหญิง ไม่ว่าจะเป็นคู่ชายชาย ไม่ว่าจะเป็นคู่หญิงหญิงนะครับ ต้องตรวจคัดกรองมะเร็ง แล้วก็เชื้อไวรัส HPV ทุก กรณีไปนะครับสำหรับเชื้อไวรัส HPV ที่เราพบบ่อยเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 14-15 สายพันธุ์ครับ แต่หมออยากจะโฟกัสว่าสายพันธุ์ที่ท็อปฮิตติดอันดับคือ 16 และ 18 ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีการผลิตวัคซีนและมีการ screening test ในหลาย ๆ อย่างมากมาย และเมื่อเราทราบสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกว่าเป็นจากไวรัส HPV ในปัจจุบันนะครับ เราก็จะต้องมาเข้าใจด้วย เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า แน่นอนครับ มะเร็งปากมดลูกมี 4 ระยะ จริง ๆ อาจจะมีระยะ 5 ที่ 5 ด้วยนั่นคือระยะ 0 คือระยะก่อนเป็นมะเร็ง ซึ่งเรามีการ screening test แต่เมื่อเราเอาระยะทั้ง 4 ที่เรามาก็ได้แก่ระยะที่ 1 ระยะที่ 1 คือระยะที่ตัวมะเร็งเนี่ยอยู่ที่เนื้อผิวปากมดลูกเลย ระยะที่2เนี่ยเป็นระยะที่ตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยทะลุผิวปากมดลูกไปถึงกล้ามเนื้อ ระยะที่ 3 คือระยะตัวมะเร็งเนี่ยเลยกล้ามเนื้อออกไปไปอวัยวะข้างเคียงนะครับ เช่น อุ้งเชิงกราน เช่น เอ็นที่ยึดปากมดลูก และระยะที่ 4 เป็นระยะที่ไปอวัยวะอื่น เช่น ไปลำไส้ ไปที่กระเพาะปัสสาวะ หรือกระจายไปที่ปอดที่กระดูก ดังนั้นอาการจึงมักไม่ค่อยเจอในระยะที่ 1 และระยะที่ 2 เป็น silent เงียบๆว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ถ้าทันทีที่เป็นระยะที่ 2 หรือระยะที่ 3 เมื่อไหร่ จะเริ่มมีอาการดังนี้ครับ 1. มีเลือดออกผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมีเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะเมื่อฝ่ายชายหรือว่าคู่รักมีการสอดใส่จะไปเขี่ยไปกระแทกทำให้ตัวเนื้อมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเขาแตกเขาสลายและมีเลือดไหลออกมา อันที่2ที่พบบ่อยเช่นกันก็คือมีมูกผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นมูกสีเหลืองมูกสีเขียวเหมือนกับตกขาวมีกลิ่น แล้วก็เหมือนกับเนื้อเน่าๆนิดหนึ่ง ส่วนระยะที่ 4 ระยะท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีอาการของการกระจายไปไกลๆ เช่นหากกระจายไปปอดก็จะมีเรื่องของการเจ็บหน้าอกไอ ถ้ากระจายไปกระดูกก็มีอาการปวดกระดูก ถ้ากระจายไปสมองก็มีอาการทางสมอง ก็ฝากเก็บความรู้ดีๆ แล้วเรามาติดตามต่อไปนะครับ ว่าการดูแลรักษาอย่างไร
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ